เอาเรื่องแล้วไงทุกคนครับ Evade มันได้ปล่อย leak หลุดออกมาอีกแล้วครับทุกคนครับ รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ 3 แล้วนะทุกคนนะ <laughs> โอเคมันจะเป็นยังไงนะครับผมในส่วนข้อมูลที่หลุดออกมานี้มันจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะ แต่พี่บอกก่อนเลยว่ามันก็มีข้อมูลเก่าๆของคลิปก่อนๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับผมมันก็ปนกันไปนะทุกคน แต่ก็อาจจะมีนะครับผมของใหม่นะไม่รู้จะมีอะไรบ้างนะครับถ้าอยากดูแล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมทุกคนไปแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go นี่คือด่านใหม่เหรอทุกคน ชื่อว่าอะไร Spiff เหรอ ชื่อด่าน Spiff ต้นแบบของด่านนี้นะครับน่าจะมาจากเกม Fall Guys นะทุกคน โดยการเล่นของ map นี้นะครับผมพี่คิดว่าถ้ามันเหมือนกับเกมแบบ Fall Guys นะครับตอนเราวิ่งวิ่งบนพื้นเนี่ยพื้นมันจะแตกเรื่อยๆด้วยทุกคนนะครับเฮ้ย เอาว่านี่คือเอฟเฟกต์ครับผมที่เป็นเอฟเฟกต์ที่มันไม่ใช่อยู่บนหัวครับแต่อยู่ที่มือ โอ้โหสวยมากเลยทุกคนยังกะอะไรอะ Reborn เหรอ
นายเองก็น่าจะรู้ดีนี่ ว่าเดือทะลุจุดศูนย์มันเป็นยังไง
มันเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยนะครับผมที่เอฟเฟกต์ที่ไม่ได้อยู่บนหัวนะทุกคนนะส่วนใหญ่มันจะอยู่แค่บนหัวไงทุกคนแต่นี่คือมันอยู่ที่มือแล้วทีนี้ <laughs> นี่ไงอันนี้คือเขาทดลองแล้วนะครับผมนะอันนี้คือ emote เรือนะครับที่พี่ว่าไปในไลฟ์นะครับทุกคนนี่แหละครับผมที่สิ่งที่พี่ต้องการพอๆกับ emote มอไซค์เลยนะครับทุกคนอุ้ยอันนี้คือสามารถแบบ อยู่หน้าล็อบบี้เหรอเนี่ยรู้สึกเหมือนจะอยู่หน้าล็อบบี้นะทุกคนนะแล้วมันสามารถใช้ emote ที่เราใส่เนี่ยมาโชว์ได้เหรอมาโชว์ในล็อบบี้ได้เหรอทุกคน อันนี้ก็เข้าท่านะครับทุกคนนี่ไงที่พี่บอกครับ emote มอไซค์นะครับทุกคนบอกไปในคลิปเก่าๆแล้วนะครับผมทุกคนอันนี้คือข้อมูลเก่านะโคมไฟอุ้ยอันนี้ด่านใหม่นี่ทุกคนนี่คือด่านใหม่ครับอันนี้คือสนามกีฬาน่าจะเหมือนใน อะไรสักอย่างที่อยู่ในโรงเรียนหรออันนี้คือ high school นี่ไงมันก็บอกอยู่ว่า high school ดีเหมือนกันอันนี้ถือว่าเป็น map ใหม่เหมือนกันนะครับผมอยากให้เอาเข้าเหมือนกันโอ้ยเอาว่าแต่เห็นเขาเขียนว่า reworked draft นะครับผมนั่นก็หมายความว่าเราจะเอามันจะเอาด่าน draft เนี่ยมาอัปเกรดนะครับให้มันดูดีขึ้นนะครับผม หรือมันอาจจะให้มันแบบให้มันใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้ครับทุกคนมันก็คล้ายๆกับด่าน Pool Room เลยนะครับที่มันได้อัปเดตใหม่นะครับให้มันสวยขึ้นนะครับด่าน draft นี้ก็เป็นอีกหนึ่งด่านนะครับที่เขาจะเอามา อัปเกรดใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนอันนี้ก็ภาพอีกภาพหนึ่งนะครับอุ้ยรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นนะทุกคนนะมันเป็นพื้นที่ที่มันน่าเล่นมากๆสายโดดเด้งเนี่ยคือถูกใจเลย <laughs> สายทิมนี่ถูกใจอย่างยิ่งเลยครับ และนี่คือด่านใหม่ครับทุกคนครับไม่รู้ว่าด่านใหม่หรือด่านเก่านะเพราะเห็นบางคนบอกว่า บางทีมันก็อาจจะเป็นด่านเก่าของปีเก่านะพี่นะพี่ซึ่งพี่ไม่ได้เล่นปีเก่านะครับพี่ก็เลยไม่รู้ว่าด่านไหนด่านเก่านะทุกคนและนี่ก็คือด่านอะไรนะด่านริมทะเลสาบนะครับทุกคนวิมันวิ่งได้กว้างถึงประภาคารเลยเปล่าเนี่ย หรือว่าเราวิ่งได้แค่นี้นะครับผมซึ่ง มันตกน้ำได้หรือเปล่าก่อนอันนี้คือคำถามอันดับแรกนะครับผมถ้าตกน้ำได้เนี่ยก็ถือว่าแจ่มอยู่นะแต่ถ้าตกน้ำตายเนี่ยก็ตายอะทุกคน <laughs> เหมือนน่าจะด่านเดิมนะแต่อีกมุมหนึ่งนะครับผมเอ้ยแต่ว่ามันกว้างนะ กว้างนะแล้วพื้นที่แบบว่ามันเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นเนินเป็นชันแบบนี้สาย emote น่าจะใช้ได้นะทุกคนนะอันนี้คือไม่แน่นะทุกคนเนี่ยไอ้พวกเหลี่ยมหินอะไรเนี่ยน่าจะเด้งได้นะทุกคน <laughs> มองไปแบบวิธีการเล่นแล้วดิประเด็นนะ <laughs> โอเคครับผมด่านนี้ที่เขาบอกว่ามาแทนด่านDesert Bus นะครับผมนะด่าน Pit Stop นั่นเองครับทุกคนเห็นเขาว่ากันว่าจะมาแทนด่านทะเลทรายนะครับทุกคนแต่ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันจะมาใหม่หรือว่ามันจะมาทับที่ map เก่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ map นี้ก็สวยเช่นกันครับด่านปั๊มน้ำมันอันนี้ก็ภาพอีกภาพหนึ่งนะครับผมอันนี้ภาพของมุมคนเล่นนะเนี่ย อันนี้ก็ภาพน่าจะภาพหน้าโหลดนะครับทุกคนอุ้ยอันนี้ก็ด่านใหม่เหรอหรือว่าอะไรเนี่ยอุ้ยอันนี้พี่ไม่แน่ใจเลยว่าด่านอะไรอะด่านใหม่เหรออุ้ยด่านใหม่เพียบเลยนะทุกคนนะอันนี้น่าจะหลุดเป็น 2.0 แล้วล่ะพี่ว่าไม่น่าใช่ของอีเวนต์ฮาโลวีนนะแต่ว่าไม่แน่อาจจะ อัปเดตพร้อมๆกันเลยอันนี้ก็พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับทุกคน อุ้ยอันนี้คืออ๋อเอ้าก็ด่านพีระมิดนี่ทุกคนด่านพีระมิดแต่ว่าอัปเดตใหม่เหรออันนี้พี่ไม่แน่ใจเลยครับ อัปเดตให้สวยขึ้นหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับทุกคนครับ อันนี้ก็ด่านอะไรด่าน library หรอด่าน library นี่แต่ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบันไดเลื่อน2ที่อะครับทุกคนครับอันนี้พี่จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวพี่ขึ้น insert ให้ดูครับ ประมาณนั้นแต่นี่คือเป็นด่านใหม่มั้งเนี่ยทุกคนพี่ไม่คุ้นเลยเอ้เหมือน leak เนี่ยมันเหมือนผสมปนเประหว่างอีเวนต์ฮาโลวีนด้วยกับ 2.0 ด้วยนะครับผมนะดูถ้าที่ดูมานะส่วนใหญ่น่าจะเป็นของ 2.0 นี่แหละครับไม่น่าจะใช่ของฮาโลวีนนะอันนี้คือมุมของข้างบนใช่ไหม อันนี้คือของด้านล่างนะครับ อุ้ยมีห้องนี้ด้วยครับผมอันนี้น่าจะอยู่ในด่านเดียวกันนะเนี่ยมันธีมเดียวกันนะครับ มีลานประชุมด้วยนะครับผม ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะโอ้โหตายแน่เลยมีคนบอกว่า <laughs> My iPhone iPad PC หน้าเอเลี่ยนเลย <laughs> ตายแน่เลยอัปเดตใหม่นี้แหลกแน่ๆครับทุกคนอันนี้ก็ยังอยู่ในด่านเดิมนะเนี่ยน่าจะอยู่ในด่านเดิมนะครับผม โอ้ด่านมันกว้างจังเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วอันนี้คือไม่น่าใช่ library แหละน่าจะเหมือนประมาณพิพิธภัณฑ์ครับทุกคนครับน่าจะเหมือนพิพิธภัณฑ์นะเนี่ย นะครับผมด่านพิพิธภัณฑ์ชัวร์เลยเนี่ยอันเนี้ยไม่รู้ว่าใช่ด่านเดียวกันไหมนะทุกคนแต่พอมาช่วงแถวนี้คือแบบเอ้ยมันเป็นพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าเนี่ยอันนี้อะไรวะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ใครบอกได้ไหมว่ามันคืออะไรครับผมบอกพี่ด้วยนะฮะ มันคืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้คือในส่วนของกำแพงครับผมกำแพง 2.0 อันเนี้ยว่ามันปรับอะไรใหม่หมดเลยข้างบนนี่เป็นของเก่านะครับทุกคนเนี่ยข้างบนเนี่ยแต่ส่วนข้างล่างนี้เป็นของ 2.0 นะครับผมมันก็เลยแบบมี layer texture อะไรที่มันสวยขึ้นนะครับกำแพงนี่ก็กำแพงของเวอร์ชัน 2.0 นะครับทุกคนอ่ะอันนี้ก็มาดูบ้างนะครับผมของเก่ากับของใหม่นะครับผมของเก่านี่น่าจะอยู่ข้างล่างนะแต่ของใหม่เนี่ยอยู่ข้างบนครับมันปรับให้มันสวยขึ้นนะครับทุกคนหลังจากนี้น่าจะของเก่าหมดแล้วมั้งทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย New Evade Game Pass ครับผมอันนี้น่าจะเป็น Game Pass เพิ่มของใส่หรือเปล่าครับทุกคนครับอุ้ยนี่ของดีนะครับผมบางคนก็อาจจะใส่ที่หัวบางคนก็อาจจะใส่ที่ตัวบางคนก็อาจจะใส่ที่มืออะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเอามาผสมได้เลยนะครับผมทุกคนถือว่าแจ่มเลยอันนี้ game pass นี้ไม่ควรพลาดนะครับทุกคนถ้ามันมาจริงๆเดี๋ยวพี่จะหยิบมารีวิวนะครับทุกคนโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกๆคนนะครับผมหวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้สำหรับ leak นี้นะครับผมก็มีด่านอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะของฮาโลวีนแล้วก็ 2.0 ด้วยนะครับทุกคนครับถ้าน้องๆอยากให้อันไหนเข้ามาเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมคอยติดตามกันได้เลยนะ